Japanese Sand Bath หินภูเขาไฟบำบัด เป็นการรักษาสุขภาพด้วยธรรมชาติบำบัดและนวัตกรรมชะลอวัยค่ะ เครื่องตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น หินภูเขาไฟมีลักษณะแตกต่างจากหินทั่วไป เป็นลักษณะกลมมนสีแดงแล้วก็มีขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุมากกว่า 30 ชนิดด้วยค่ะ ฉะนั้นมันจึงช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิต การไหลเวียนเลือดจะดีขึ้น ประสิทธิภาพของการไหลเวียนถือว่าดี เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในหลอดเลือดสูงค่ะ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดข้อปวดบวมบริเวณกระดูกตามร่างกาย ลดการบวมน้ำค่ะ และยังช่วยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อสำหรับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดบ่าคอไหล่หรือคนนอนตกหมอนด้วยค่ะ ยังช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมผิวทำให้ผิวดูเปล่งปลั่ง เพราะว่ามันมีกระบวนการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นระหว่างที่ทำค่ะ ยังช่วยในการกระจัดของเสียสารเคมีที่ตกค้างในร่างกายเสมือนการดีท็อกซ์และสุดท้ายสำคัญเลยค่ะ ช่วยในการเผาผลาญไขมัน เช่นเดียวกับการออกกำลังกายแบบ cardio 1 ครั้งเท่ากับเผาผลาญ 600 กิโลแคลอรี่เลยค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ มาพบกับเราได้ที่ Zenista ค่ะ